อุ้ย
One enemy remaining.
Nice.
เอ้ยกระสุนหมดเบส
Go
ไงกู ไอ้เหี้ย หัวโผล่เบส
Spike planted.
จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ
One enemy remaining.
มีอันตีนะ
ใช่ละซ้ายเบสเมื่อกี้เลย
โอ้
โอ้สวยแล้วเพื่อน
เดินตรงกูอะ
วอเลยวอ
You last shot me bro.
วอเลยงั้นวอเลย
ได้ช็อตไหลนนท์
You will not kill my ally.
เอเข้าปะเอเข้าปะ
ได้หาดิ
โอ้ยเหี้ยดูมันสแปมกูดิ นนท์กูโลจัดจัด
มามาหามา
นนท์ยิงหน่อยนนท์
ไปตรงกูเจ็ตเข้าอ่ะเฮ้ย
ตรงกูตัวหนึงตรงนี้ตัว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 นึง
ตรงกูเจ็ตเข้า
เกิดมึงโฮไว้มึง
ข้างบนกล่องยิงข้างบนกล่อง
ยิงไม่ได้
ลบเจ็ดสิบสามกล่อง
One enemy remaining.
bomb drop bomb drop เพื่อน bomb drop
เสร็จละเมื่อกี้คือปืนมึงสู้ระยะไกลไม่ได้ไงเกิด
เฮ้ยตรงกูตรงกู
วอเลยวอเลย
เลสตรงกูเลสนะเลสหนึ่ง
เงาอะ
อ่าเลส ulti เพื่อนเลส ulti
ได้ skill
Get out of my way. Fire in
อยู่ mid อยู่ mid
โอ้โหติดมาได้ไงเนี่ย
อยู่ mid เยอะ
เข้าหมดเลยเข้าหมดเลยไอไอฮุกอ่ะ
โอ้ one minute one minute they eco they eco they eco วันนี้กูน่าจะรอเศษก่อนแล้วค่อย
เออิน บีอินบีอินบีอิน
ทางขวา
แพนบีแพนบี บอกเพื่อนหน่อย
บีอิน
B plan B plan They don't have armor.
โอ้ยติดสโลอยู่หลังซ้าย
Last player standing.
What?
Off.
ฮุกเกอร์เพื่อน
อ่า
เหมือนเดิมเลยเพื่อนเหมือนเดิมเลย
อ่า two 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 B
เดินตรงกูเดินชิปมา
วอเลยงั้นวอเลย
B again, maybe.
ห้องน้ำเคลียร์
เฮ้ยมึงจะคือคนเดียวเลยไงวะ
เข้ามาแล้ว
เกอร์มึงต้องเล่นไกลเกอร์ถ้าจะเล่นฮุกเกอร์อะ
กูโดนระเบิด
เฮียชิบหายแล้วกูตาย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 
เออเติมสโมกเลยด่วนเพื่อน
มันเล่นด้วยกันนะเกิดมันเล่นเล่นคอร์สกันอะปล่อย A เข้าปล่อย A ปล่อย B ลองเข้าเลย
Don't wanna go away.
คือลูกซองสองร้อยมาอันหนึงอะ มาแล้วมาแล้วช่วยดักหน่อยช่วยดักมาช่วยดักหน่อยมาช่วยดักใกล้ๆหน่อยก็มาช่วยดักใกล้ๆยืมยืมบนยืมบนกล่องก็ได้ยืมบนกล่องก็ได้เฮียอะไรก็ได้
One A.
เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
B long เยอะ B long เยอะ
So what stay don't push.
โอ้ยมาแล้วออฟออฟเบสออฟหลัง
วันนี้ใช่
Spike planted.
สวย
กูอ้อมตั้งนานเลย
เราสแกนก็ได้เราสแกนก่อนหลังซ้ายเพื่อน
หลังซ้ายกลับ
One enemy remaining.
หลังซ้ายตาย
ลองฮุกก้าลองซีที
ต้องกูอยู่ต้องกู
มีแมนมีแมนออฟ
ลอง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 เอามีดหลังกัน
ยืน
Thrifty.
พักหมัด
One shot One shot Omen.
มี
วัน
ไอ้มันว่ามาจากข้างในไงมันว่าข้างในเนี้ย
เอลโบเอลโบวะ
ได้ตัวนึง
เป็นออฟด้วยเฮียประเด็น มีอโบไหมเนี่ย มีไหม
อ่า elbow site สามตัวครบหมดเลย
ร่นร่นร่น
ตรงเงียบอ่ะ
B again?
Yeah yeah again.
I guess.
ตรงกูยิงเบสตรงกูยิงสามสี่ปืนเลย
You say okay, so what?
เบส
I trust you.
Alright.
Oh, Sage, the Reyna fucking hacking, bro.
มันแฟดมันแฟด
thirty percent.
สวย
มีไฮโลไหมไม่มี
Bathroom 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 low ตัวนึง
โอ้โอ้โอ้ศูนย์หมดศูนย์หมด
เด็ด Jett site Jett site
ห้องน้ำเพื่อนยิง
One enemy remaining.
No scope.
เบสมึงถ้ามันเก่งนะไอสัตว์
ถ้ากูจะ no scope มันเหี้ย
ไอเบสไม่งเอา
เป็ด no scope อะ
เกอร์โทษเกอร์มันอยู่ใน smoke กับเพื่อน
ห้องน้ำตายห้องน้ำตายเหลือ site เหลือ site เพื่อนเหลือ site เหลือ site ทาง site ไม่ทางขวา หลังเขียว
แต่ว่าเกอร์
One enemy remaining.
สวย
ไอ้นนท์แม่งตัดวิ่งผ่านกล้องกูไอ้ควายเขารู้ว่าเขาใช้ปืนพกเออ
เออแล้วก็รีบทำรีบอะไรไงแบบมัน smoke โคตรเยอะเมื่อกี้แบบ
เออเดี๋ยวกู เศษมันเล่นออฟอยู่ตรงนี้ทุกรอบเลย
อืม
ระวังนะ
แต่เบส
เบสได้เบสได้เบสได้ออฟ
กับ B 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 ทำ
ไม่ไม่
B ทำ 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 B กูมี bomb กูมี bomb
Omen.
ก็สวยก็สวยก็สวย
อยู่ A สองตัวอยู่ A สองตัวเลสเลสเลสกับเลสกับเศษสวยอีกตัวอีกตัวเศษออฟเบสหยาก็ได้นะ
เต็มเลยกูล็อกอยู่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 
เอออยู่ฮอตัวนึง
เฮ้ยได้ได้ mid ได้ mid ได้ mid สวย
โกบีโกบี
B มี Omen ตัวนึง B Omen ตายยัง
ตายแล้ว Omen ตาย
ไปเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยว
โอ้ยเฮียเลดเหลือเลดเหลือเลดเหลือเลดเพื่อนเหลือเลด
โอ้เลส low เลส low เลส low กูยิงขามันไปยิงขามันอยู่ B long อยู่ B long B long
One enemy remaining.
B long สุดท้าย B long สุดท้าย B long สุดท้าย B long สุดท้าย
เออ
เออเข้าประตูว่าหมาม่วง
โอเมนโชว์สเต็ปไม่โอเมนมันโชว์สเต็ปก็วะไม่รู้ว่ะ
ตายออฟตายออฟตายออฟ B long ตาย ตายเบส เออสัตว์
อุ้ยอยู่ห้องน้ำตัวนึงโหเช็คกูห้องน้ำยังอยู่นะยังอยู่นะ
ทเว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  go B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  go back go back go back ทเวทเวทเว
ในเบส
มีมีมีใกล้ตัวหนึ่งมีใกล้ตัวหนึ่งมีใกล้ตัวหนึ่ง
วันทอยเลต
อ้าว why you not shoot him?
กูว่าใกล้ซ้าย
เบส A สองตัวเบส เสียงไอ้เกอร์หลุดไปแล้วว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เกอร์เกอร์กำแพงปีกข้างบนเลยเกอร์
ปิดบนปิดบนปิดบนไปปิดบนไป
เออ
สวย บนขวาบนขวา
Player standing.
มาพอดี
Oh, but stays on top.
เลยเฮีย ลงมาแล้ว
It's done already.
อุ้ย
มาส่ง
One enemy remaining.
Nice.
เอ้ยกระสุนหมดเบส
Guy legend.
แฮกเกอร์ ไอ้เบสไอ้สัตว์
Attackers
จี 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 จี